สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงไข่เป็ดกันสำหรับวันนี้นะคะ แกงไข่เป็ดวัตถุดิบของเราก็มี ใบชะพลู ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าสีแดง กะทิ ไข่เป็ด น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส พริกแกงใต้ แกงไข่เป็ดของเราวันนี้เราจะใช้เป็นพริกแกงใต้นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวหัวกะทิแล้วก็จะใส่พริกแกงใต้ค่ะ นี่เราก็ใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้พริกแกงละลายก่อนเลยค่ะ ใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงค่ะ พอพริกแกงละลายดีแล้วนะคะ กะทิเราก็เริ่มเดือดเราก็จะมาปรุงรสชาติกันก่อนเลยค่ะ เราจะใส่ผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตัดหวานนิดนึง ครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปรุงรสชาติถูกปากแล้วนะคะ รสชาติก็จะมีความเผ็ดมาเลยค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบ ทีนี้เราก็จะทยอยใส่ไข่เป็ดลงไปนะคะ ทยอยใส่นะคะ นี้เราก็รอให้ไข่แดงนะคะ เขาสุกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่เขาสุกนิดนึงก่อนค่ะ พอไข่แดงเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบชะพลูใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงลงไปค่ะ เราฉีกใบมะกรูดลงไปก่อนค่ะ พริกชี้ฟ้าสีแดงซอยค่ะ แต่งหน้า เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงไข่เป็ด เดี๋ยวเรามาเตรียมจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไข่เป็ดก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ